สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBGmobile นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในด่านเมียนมา และที่สำคัญเลย ผมก็เป็นคนนำโดดอีกแล้ว <laughs> แล้วที่เราจะไปลงนั่นก็คือ เกาะหันษา เกาะหันษาของเรานั่นเอง คราวที่แล้วเราลงเกาะนี้ดีกว่าลงเกาะนี้ดีกว่า มาร์คให้มันนั่นหน่อย เราจะพาเขาไปลงตรงนี้กัน แล้วก็ทิ้งให้เขาฟาร์มไปจากนั้นเราก็ขโมยเรือหลบหนี เยี่ยมเบอร์สามมันโดดไปก่อนแล้ววะ เบอร์สามไปเมืองนู้นวะโอเคช่างมัน ไม่ต้องสนใจครับไป เราไปตรงนี้ เบอร์สองมันไป อ๋อเบอร์สองมันไปอีกเกาะดึง <laughs> เหลือเบอร์หนึ่งมากับเรา เหลือเบอร์หนึ่งมากับเรา โอเคโอเค เบอร์หนึ่งมากับเราอยู่เยี่ยม เราต้องการปืนสักกระบอกหนึ่งเอาไว้ระเบิดเรือ มีไหมมีไหม ปืนพกไม่ต้อง ช้าพกช้าเราขอปืนกระบอกหนึ่ง ปืนอะไรก็ได้ ยูซี่ก็ได้อ่ะเอาต่อกระบอกทีนี้เยี่ยมเลย โอเคไป มีเรือเยี่ยมไปเลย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  มีลำเดียวซะด้วยเยี่ยมเลยไปครับไป ไปเกาะนู้นไปดูเรือเกาะนู้น ไปดูเรือเกาะนู้นครับผม มีไหมวะ ถ้ามีเราจะทำลายทิ้งนะ ย้ายที่นั่งโอเคยิง โอเคไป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  ไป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 ฝั่งนู้นมีบอกว่า ขับดูให้ทั่วก่อนขับดูให้ทั่วก่อน ขับดูให้ทั่วก่อนเบอร์หนึ่งมันยังไม่รู้ตัว เบอร์สองก็ยังไม่รู้ตัวโอเคไป ฝั่งนี้ไม่น่ามีเรือนะ เหมือนจะมารับอ่ะ <laughs> เหมือนจะมารับ มองมันยิงบอทตรงนี้ไม่มีเรือโอเค ไม่มีไปเข้าเกาะ เข้าเกาะเลยเข้าเกาะเลย เข้าเกาะเลยเข้าเกาะเลย <laughs> มันจะมามันจะมา <laughs> ตรงนี้มีบ้านโอเคเดี๋ยวฟาร์มแถวนี้เอา อ้าว มีรถว่ะแม่สถานการณ์เป็นใจ มีรถ เบอร์หนึ่งว่ายน้ำ <laughs> เบอร์หนึ่งว่ายน้ำ ครับ เบอร์สองก็ดูท่าจะต้องว่ายน้ำเหมือนกัน โอเคไปครับ เบอร์หนึ่งไปขึ้นตรงนู้นโอเคเราไปดัก ไปดูว่ามีรถเปล่าถ้ามีรถเราจะยิงล้อทิ้ง <laughs> สุดยอดแห่งความชั่วร้าย <laughs> มีเหรอวะ ถนนอยู่นี่ ไม่มีโอเค ดูให้ทั่วไม่น่ามีรถนะ ลงก่อน ไหนก็มาแล้ว ไม่มีรถโอเค ไม่มีรถไม่มีรถ เบอร์สองมาตรงเบอร์สองก็ไม่น่ามีรถ เกาะมีแล้วไปงั้นเราไปเลยดีกว่า รถไม่มี ไปครับ ไม่มีรถสักคันโอ้ยตรงนี้มีคันหนึ่ง <laughs> เผื่อมันวิ่งมาเจอเผื่อมันวิ่งมาเจอ เผื่อมันวิ่งมาเจอเผื่อมันวิ่งมาเจอ เผื่อมันวิ่งมาเจอเฉยๆอ้าวลูกหมด ฮ่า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  ขึ้นรถครับไป mark แกล้ง mark หลอกได้เหรอวะ mark ว่าตรงนี้มีรถ <laughs> กู mark รถมาให้มึง <laughs> mark รถหลอกๆไว้ให้มึง <laughs> ไปแล้วโว้ยวงมาแล้วเหลือตั้ง1,000ไปแล้วไปแล้ววิ่งกันไปเถอะพวกมึงอะ <laughs> รถพังโอเคตรงนี้มีคันหนึ่ง รออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ รออะไรครับผม รออะไรครับ <laughs> เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ ขับไป <laughs> ไปไปไปกูมารถมาให้มึงไม่เห็นกันเหรอ <laughs> เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองมันเจอรถว่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยมันเจอรถได้ไงวะ เฮ้ยกูทำมาทั้งหมดเสียเปล่า แม่งเอ้ยแม่งเจอรถ เซ็งเลย กินน้ำก่อน โอ้มันเจอรถว่ะ แอบไปยิงล้อมันดีไหม แอบไปยิงโอ้มันขึ้นรถแล้วไม่ต้องละไปเข้าวงแล้วกันถ้างั้นโอ้โหเอ้ยอุตส่าห์ยิงล้อตั้งหลายคัน อย่างน้อยเราก็2 คิวแล้ววันนี้สบายแล้ว ไอ้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมันอ๋อมันขับไปหาเบอร์สามเหรอ เดี๋ยวมึงจอดรถเมื่อไหร่มึงเสร็จกูรถพวกมึงอะ
เราเต้นเป็นอะ
เฮ้ยมีคน ไม่เฮลไม่เฮลกูลงก่อน เชี่ยเอ้ยไหนวะ หมอมันยิงมาจากโบสถ์ โอ้ยมันยิงมาจากโบสถ์เราช่วยไม่ได้หรอกไปดีกว่า ไม่เฮลออกไปแล้วไปแล้วไม่เฮลแล้วไปแล้ว ตรงนู้นมี อะไรยิงอะไรบ้าเปล่าโอ้ยรถใคร รถใคร เราไม่มีกระทะ ไม่มีกระทะ รถใครไม่มีเจ้าของ ไปครับขับสิไปขับไปเข้าวงเลยทิ้งเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมานี่ <laughs> มือยิงกันไปเถอะกูไปละ
ไอสัตว์แม่งกูเดี๋ยวกูรายงานคอยดูไอสัตว์
<laughs> รายงานอะไรมึงจะรายงานอะไร <laughs> มึงจะรายงานอะไรก็หาอะไร <laughs> ไอ้เหี้ยหัวร้อน <laughs> ภารกิจลุล่วง <laughs> mission complete <laughs> ไปเข้าวง ไปเข้าวงอย่างเดียวครับเรียบร้อยเบอร์หนึ่งไปสวรรค์แล้วล่ะ เบอร์สามกับเบอร์สองยังอยู่ที่เดิม เบอร์สามกับเบอร์สองเบอร์สองน็อก <laughs> เบอร์สองน็อกวงเจ็บดิมึงวงเจ็บดิ วงเจ็บดิชุบกันอยู่เหรอชุบกันอยู่แน่ๆเรียบร้อยน็อกสองหมดตีจ้าหมดตี เราก็ กินยา ดูเพื่อนตายอย่างสบายใจเฉิบ <laughs> เบอร์หนึ่งมาออกไปแล้วเบอร์สองมันยังไม่ออกอ่ะเพราะมันแค่เราจัดเลย นะบ้านนี้ เฮียมีคน เลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่ไม่ได้เลี้ยวครับเลี้ยวครับ เบอร์สามเบอร์สองมันยังอยู่อ่ะมันอยู่ดูอ่ะเบอร์สามไปแล้วเบอร์สองมันอยู่ดูมันกดรายงานกูแน่ อ้าวนั่นไง เฉยดำน้ำว่ะ ไปดักยิงมันดักยิงดักยิง ดักยิงแม่งเลย เดี๋ยวมันต้องขึ้นมา โอ้อยู่นู่นเฮียไกลไหม ตะขบไม่มีว่ะ มี scope ไหมมี scope ไหมเราขอ scope หน่อย ขอ scope หน่อย เหลือ3คนเชื่อแล้วตีหนึ่งเต็มๆนี่กูสวยเลยเนี่ย เบอร์2มันอยู่ดูอยู่เลยวะเชี่ยเอ้ย กูจะไปแอบเรียมไหนดีวะ บ้านนี้แน่ๆมันตีหนึ่งแน่เลย3ตัวเหี้ยเอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย
เลิกเป็นเสือตัวนี้สักทีกลับไปเป็นเสือตัวเดิม อะไรเสือตัวเดิมอะไรเสือตัวที่ทุ่มเทการแสดงเสือที่กระโจนลอดห่วง
เจอแล้วไอ้สัตว์มันมาแล้ววะ
โอ้ย จะรีบตัวนั้นไปไหน ฟังนะเพื่อนนายอาจจะหมดศรัทธาในตัวเอง แต่สหายยังศรัทธาในตัวนาย
ระเบิดระเบิด
นายจะหันหลังให้พวกเขาแล้วก็ไปนั่งจับเจ้าซดซุปบอสไปจนตายเหรอ หรือว่านายจะออกไปแสดงกระโจนลอดห่วงที่มันเล็กกระปิ๋วหลิวอะ
ตายสัตว์ เหลือตัว อยู่ไหน เจอแล้วไอ้สัตว์
ชอบทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อก่อนฉันก็เคยเป็นเสือที่ห้าวหาญ และแม้สุดท้ายจะต้องมอดไหม้ <laughs> ก็เอาวะ
เอามายังไง ไม่มีควันแล้วด้วยเฮียเอ้ยไม่มีระเบิดแล้วด้วย โอ้ก็อยู่แถวนี้แหละ ปัญหาคือใช้ A4 ใช้ M4 เฮ้ย โอเค โอเค เอ้ยตัวหนึ่งหนึ่ง ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ใครครับเราอยู่ในวงอยู่ มันก็อยู่ในวงไอ้แม่งเอ้ย จะวิ่งไปยิงมันเลยมันยิงไปยิงมันเลยดีไหมระเบิดไม่มีอ่ะปัญหาคือมันระเบิดไม่มี เอาไงดีวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยคนเดียวเองโอกาสแชมป์ โอกาสที่จะกินไก่อยู่แค่เอื้อม ต้องเอาให้ได้สิ ยังไงยังไง ไม่รู้ว่ากูรอวงอ่ะ โอ้ยเหี้ยวงไปบีบไปทางโน้นอีก เชี่ยเอ้ยยิงไม่ทันมัน จะได้แชมป์อยู่แล้วเชี่ยเอ้ย